แจกสูตรเค้กไข่ไต้หวัน สูตรนี้อร่อยนุ่มเด้งมากค่ะ อัตราส่วนดูตามในคลิปนะคะ เริ่มจากร่อนแป้งและแยกส่วนไข่แดงกับไข่ขาวออก ส่วนไข่แดงเพิ่มไข่เข้าไปอีกหนึ่งฟอง ใส่น้ำมัน นมจืด และกลิ่นวานิลาลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งเค้ก เสร็จแล้วพักส่วนไข่แดงไว้ก่อนนะ ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟอง ใส่ทาท่าลงไป ทยอยใส่น้ำตาลสามรอบนะคะตีจนตั้งยอดปานกลาง ผสมส่วนไข่แดงและไข่ขาว แบ่งใส่สามรอบนะคะ ค่อยๆตะล่อมมือเบาๆ อย่าคนนานนะคะ เสร็จแล้วใส่พิมพ์เตรียมอบค่ะ เคาะถาดและไล่ฟองอากาศก่อนเข้าอบนะ อบ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตัดชิ้นด้วยมีดคมๆค่ะ ถ้าจะทำขายประทับตาจะช่วยเพิ่มราคาได้นะ รองกระดาษก่อนค่อยจัดใส่กล่องนะคะ ถ้าทำทานเอง เลือกขนาดชิ้นและภาชนะได้ตามที่ชอบได้เลยค่ะ เค้กไข่สูตรนี้นุ่มเด้งมาก กลิ่นหอม หวานกำลังดีเลยนะคะ